เดี๋ยวนี้เขาแบ่งศาสนาในโลกออกเป็นสองพวกเท่านั้นนะพวกหนึ่งถือว่ามีผู้สร้างมีกี่ศาสนาก็ตามใจศาสนาเหล่านั้นถือว่ามีผู้สร้างศาสนาทั้งหมดนี่เรียกว่า creationist คือผู้ที่ถือว่ามีผู้สร้างหรือมีการสร้างแต่พุทธศาสนาไม่ได้รวมอยู่ในกลุ่มนี้พุทธศาสนามีหลักว่าสิ่งเหล่านี้มีวิวัฒนาการเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามกฎของธรรมชาติก็เลยเรียกศาสนากลุ่มนี้กลุ่มพุทธศาสนานี่ก็เป็น evolutionist evolution คือวิวัฒนาการตามกฎของธรรมชาติ evolutionist คือผู้ที่ถือหลักมีการวิวัฒนาการตามกฎของธรรมชาติไม่ใช่มีผู้สร้างที่เรารู้จักตัวเองรู้ศาสนาของตัวเองไม่มาเป็นพวก evolutionist ฉะนั้นเราจึงกล้าพูดว่าพุทธศาสนามีหลักการอย่างวิทยาศาสตร์ไม่เป็น creationist แล้วก็ไม่มีหลักการชนิดคำนึงคำนวณเอาเองบัญญัติเอาเองตามแบบตรรกวิทยา philosophy อะไรไม่มี มีแต่การเป็นไปเผงตามกฎของธรรมชาติตามกฎเกณฑ์ของวิทยาศาสตร์ของธรรมชาติแล้วเราก็หวังกันอยู่ว่าพุทธศาสนาเนี่ยจะเป็นศาสนาที่อยู่คู่ท้าทายกันกับโลกวิทยาศาสตร์คือเมื่อโลกเจริญในวิทยาศาสตร์คือสูงสุดแล้วในศาสนาที่จะเหลืออยู่ก็คือศาสนาที่จะท้าทายกันได้กับความต้องการ ของวิทยาศาสตร์นั่นเองโลกปัจจุบันเจริญโดยวิทยาศาสตร์สูงสุดขึ้นเท่าไรพุทธศาสนาก็แสดงเห็นความถูกต้องเข้มแข็งสัตย์จริงของตนเองมากขึ้นเท่านั้น ไอ้คำพูดประโยคนั้นดูมันไอน์สไตน์เขาใช้คำว่า can cope the modern need ก็ท้าทายกับความต้องการของยุคปัจจุบันพุทธศาสนานี่เตรียมพร้อมและมีอะไรที่จะท้าทายความต้องการของโลกยุคปัจจุบัน พวกเราที่เป็นพุทธศาสนิกก็ควรจะรู้ไว้ก็ควรจะเตรียมตัวสำหรับทำเช่นนั้นด้วยอย่าไปโง่เง่าเต่าปูปลากลับไปหาไสยศาสตร์ซึ่งเป็นในของจุดตั้งต้นของคนที่ยังไม่รู้เป็นไปตามสัญชาตญาณผิดๆของโลกในสมัยที่ยังไม่มีวิชาความรู้เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่ออะไรก็ไม่รู้เชื่อผีเชื่อสางเชื่อเทวดาให้สิ่งอื่นมาคุ้มครองให้มาช่วยถ้าเพื่อพึ่งปัจจัยภายนอกให้สิ่งอื่นมาช่วยแล้วเป็นไสยศาสตร์ทั้งนั้นถ้าเห็นว่าการกระทำถูกต้องตามกฎของธรรมชาติช่วยตัวเองได้นี่จึงจะเป็นพุทธศาสตร์เป็นพุทธศาสนิกก็มีพุทธศาสตร์อย่าต้องมีไสยศาสตร์ไสยศาสตร์แปลว่าศาสตร์แห่งความหลับพุทธศาสตร์แปลว่าศาสตร์แห่งความตื่นพุทธะแปลว่าตื่นคือตื่นนอน ไสยะแปลว่าหลับคือนอนหลับไสยศาสตร์คือศาสตร์แห่งความหลับเก็บไว้ให้คนหลับ คนที่สมัครจะโง่ต่อไปเขาสมัครที่จะหลับต่อไปก็เก็บไสยศาสตร์ไว้ให้คนพวกนี้แต่คนที่เขาสมัครจะตื่นก็มีพุทธศาสตร์ไปรอละไว้รอหน้าไว้เผชิญหน้านั่นขอให้ทุกคนเป็นพุทธบริษัทที่ถูกต้องหลีกเลี่ยงจากไสยศาสตร์คือยืนเนื้อไสยศาสตร์มาเป็นพุทธศาสตร์จะได้รู้ตามพระพุทธเจ้าจะได้ตื่นจากหลับตามพระพุทธเจ้าจะได้เบิกบานอยู่ในความเบิกบานของพระธรรมตามพระพุทธเจ้าซึ่งแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พวกเราเอากันแต่เพียงเท่านั้นเลยอย่าเป็นผู้ตรัสรู้ชอบเป็นพระองค์เองเลยมันยังเป็นไปไม่ได้ ได้ฟังได้ยินคำสั่งสอนของผู้ที่ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เองแล้วเอามาใช้ควบคุมสัญชาตญาณ ไม่ให้มันกลายเป็นกิเลสแต่มันเป็นโพธิโพธิยิ่งยิ่งขึ้นไป มีความถูกต้องทุกขั้นตอนจนมีอริยอัฏฐังคิกมรรคเป็นเครื่องออกจากกองทุกข์ทั้งปวงได้เรื่องมีเท่านี้นี่คือเรื่องสัญชาตญาณกับกิเลสกล่าวไว้แต่เพียงเป็นหลักหัวข้อรายละเอียดไปศึกษาหาเอาต่อไปตามสมควร พุทธศาสนาจึงเป็นศาสนาแห่งวิทยาศาสตร์